สวัสดีครับอยู่กันที่ SLR นะครับโอ้โหแบบว่าดูกล่องแล้วแบบโคตรว้าวเลยนะครับนี่เงามาเลยนะครับคือดูรูปหน้าปกเนี่ยทั้งสองรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีทราย หรือสีดำคือมันอีกด้านหนึ่งมันเป็นสีดำไงนี่ไง นี่ก็แล้วแต่ว่ามันจะเอาอันไหนขึ้นหน้ามันไม่ได้ให้อันนี้มานะครับนี่มันให้เฉพาะตัวปืนมาเพียวๆแกะดูข้างในเปิดมานะครับผมมันก็จะมีสายชาร์จแบตเตอรี่กับแบตเตอรี่ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ 11.1 ด้วยนะครับพร้อมกับปลั๊กชาร์จที่เป็นแบบไม่ใช่ USB เสียบปลั๊กเลยแว่นตากันกระสุนเจลนะครับก็ดูขามันแล้วดูสวยนะนี่ขาแข็งแล้วก็หนาแล้วก็ดูแล้วเป็นยางเลยนะครับคือแว่นน่ะดีอ่ะแค่นี้แว่นก็ดีละ กระสุนเจลขนาด 7-8 มิลให้10,000 นัดเลยนะครับพวกชุดกิฟต่างๆนะครับผมไม่ได้ใส่นะครับคือเดี๋ยวไปให้ดูในสีดำนะครับสีทรายไม่ได้ใส่นะฮะนี่นะครับ SLR สีดำนะครับตัวนี้นะฮะเนี่ยกิฟที่ผมบอกคือตรงนี้ ด้านนี้ นะครับแล้วก็ ศูนย์หน้าหลังพวกนี้นะครับคือเขา ให้ใส่ทีหลังเอานะครับเนี่ยมันไม่มีตัวนี้มาให้นะครับแล้วก็ด้านล่างตัวนี้นะครับต้องไปใส่เอาเองนะครับเป็นวัสดุไนลอนแล้วก็มีหลายส่วนที่เป็นโลหะเลยนะครับอย่างตัวเนี้ย เนี่ยเป็นโลหะตัวนี้เป็นโลหะนะครับ ด้านนี้เป็นโลหะ ตัวนี้ที่กดแม็กก็เป็นโลหะนะครับตัวก้านดึงเป็นโลหะแล้วก็เท่ด้วยนะครับตัวนี้โลหะ แผ่นข้างในที่ปิด คัดปอกเป็นโลโก้ SLR นะครับเป็นโลหะเหมือนกันนะครับตัวนี้แล้วก็ท่อข้างในตรงเนี้ย เป็นโลหะนะครับท่อข้างในเลยชุดข้างในที่เราเห็นตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นโลหะหมดเลยน้ำหนักเนี่ยถือว่าค่อนข้างหนักเลยนะครับตัวด้ามจับเนี่ยโห ว้าวเลยนะครับรู้สึกว่ามันแบบ ถนัดมือมันไม่ลื่นนะครับมันดูสักๆเลยนะครับ แล้วก็ช่องด้านล่างนะครับเป็นรูระบายความร้อนของมอเตอร์วัสดุนี้เป็นไนลอนหมดเลยนะครับแมกกาซีนก็มีช่อง เหมือน ACR ตัวเนี้ยเหมือนของจิงหมิงนะครับตัวนี้เป็นแบรนด์จินจิโอ้โหแม่งญาติกันเปล่าไม่รู้นะครับแต่รู้สึกครับว่า มันใช้ชุดแต่งร่วมกันกับของพวกจิงหมิงนะครับแต่ตัวนี้มันมีโหมดแล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยที่มันให้มาเลยไงมันให้แบบเป็นโลหะมาเลยนะครับแล้วมันก็ถอดง่ายมากนะครับตัวชุดพวกนี้มันถอดง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับแล้วเรามาดูก่อนนี่คือสีดำนะฮะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับด้านท้ายตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะถามว่ามันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยครับตอนแรกผมก็งงนะครับมันเอาไว้แกะอย่างนี้แล้วก็อ้าอย่างนี้ ตรงนี้เป็นยางนะครับนี่เป็นยางเอาไว้ล็อกกับแขนครับล็อกกับแขนเวลาจับปืนอย่างเงี้ยนะครับล็อกกับแขนแล้วก็พันเอาไว้นะครับ ประมาณนั้นนะครับเขาบอกมางั้นนะฮะเห็นในรูปเขาส่งมาให้ดูนะครับเราจะเอามาเลยเราต้องบีบคู่นะครับถ้าดันข้างเดียวเวลาดันจริงๆมันดันข้างเดียวก็ได้นี่ครับ ปรับได้แต่ถ้าจะเอาให้สุดเนี่ยมันดึงออกมาไม่ได้มันต้องบีบทั้งคู่ นี่เพื่อจะเอาออกมา เสร็จแล้วเนี่ยด้านท้ายเนี่ยตรงตูดเนี่ยมันก็จะมีฝาครับ ฝาไว้ใส่แบตเตอรี่ เนี่ยทำมาดีนะครับคือรายละเอียดงานมันเก็บมาดีเลยตรงนี้เป็นไนลอนนะครับ นี่ มันก็จะมีชุดสายตรงนี้ เป็นแบตเตอรี่มา ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยนะครับ ที่นิยมเอาไปแข่งขันกันมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มีโหมดนะครับ full อันนี้ full auto นะครับ อันนี้เป็นโหมด semi แล้วก็โหมด safe ครับ ทำได้หมดนะครับ ช่องสไลด์ เป็นระบบ Prime Mag ให้ด้วยนะครับ ทำมาให้เลยนะครับ ตรงนี้โอ้โหแบบว่าว้าวมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งครับ เป็นสีทรายนะครับ คลิปเดียวขอ2สีเลย นี่สีทราย ผมมีแค่อย่างละตัวเท่านั้นนะครับ สีทรายก็จะดูเท่ๆ อันนี้ยังไม่ประกอบนะครับ มันจะมีด้านข้างแล้วก็ชุดล่าง แล้วก็ด้านบนแล้วก็ศูนย์นะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้ออกมานะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ สีทราย นี่ ช่องข้างในก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่เป็นระบบ Prime Mag เหมือนกัน ดึงตรงนี้ โลหะเหมือนกัน โลหะเหมือนกัน โลหะเหมือนกันนะครับ ข้างในแผ่นเมื่อกี้โลหะเหมือนกัน ตรงนี้โลหะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็โลหะเหมือนกันนะครับ คือค่อนข้างสวยเลยนะ เนี่ยเท่เลยนะครับสำหรับผมผมมองว่าโอ้โหแม่งเท่เลยแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันถอดยังไงนะครับ แล้วมันแต่งยังไงแบบโอ้โหแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ย มันน่าจะแต่งง่ายเลยอะแบบมันทำมาให้เบ็ดเสร็จเหมือนพวก Gen 9ครับเจงหมิง Gen 9นะเดี๋ยวมาดูกันถ้าจะถอดออกมานะครับ กดแม็กออกมาก่อน นี่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเฉพาะท่อนตรงบนออกให้ดูนะครับแล้วก็ไขตัวนี้ออกนะครับไขแล้วก็จะได้มา1ตัวตรงนี้เก็บไว้ให้ดีนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ย กดมันลงไปอีกด้านหนึ่ง นะครับก็จะเป็นหมุด ซึ่งตัวนี้จะเป็นหมุดหัวตัด ไว้ใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ หน้ากับหลังนี่คือ มาแบบชัดเจนเลยนะครับ ดึงสลักตัวนี้ถอยออกมา แล้วก็สไลด์ไปข้างหน้า แล้วก็ปล่อยกลับ อีกหนึ่ง แล้วก็ดันขึ้น นี่ฮะ นี่นะครับ ดันขึ้นมา ปึ๊บ เห็นไหมครับ ออกมาได้แล้ว นึกภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ ถอดพานท้ายออกนะครับ แบบนี้ นี่ แล้วก็ไขตัวนี้ออกใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีน็อตไขมาตัวหนึ่ง ดึงตัวนี้ออกมาได้ แล้วก็ท่อนข้างล่างก็เหมือนกัน ถอดนี้ออกมาได้ และตัวนี้ก็สามารถเอาชุดเกียร์ออกมาได้เลยนะครับ มอเตอร์เนี่ยเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเปลี่ยนง่ายมากๆนะครับ ตรงนี้ที่ผมชอบก็คือว่าถ้าเราดัดแปลงท่อนหน้า ท่อนตรงนี้2ท่อนนี้แยกกันได้นะครับ ตรงนี้โดยการไขตรงนี้มันก็จะออกมาได้ แต่นี้เอาให้ดูก่อนว่าเนี่ยท่อมันเป็นท่อรูมาให้เลย ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็คือแค่ว่าสมมติเราต้องการท่อนหน้าที่ยาวขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ซื้อท่อนข้างในชุดข้างในกับท่อนตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบยาวมันมีขายนะครับ แบบยาวขึ้นไปอีก แล้วก็ใช้ท่ออลูตรงนี้นะครับ แบบยาว ซึ่งถ้าท่อยาวมันจะยิงได้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับ แต่มันก็จะไม่ใช่แบบแนวแบบ QBZ อย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่นะครับ มันก็ไม่ใช่แนวบุกทะลวงฟันนะครับ คือที่มันทำเป็นสั้นออกมานะ เพราะมันเป็นแนวแบบไว้ต่อสู้ในที่แคบอะไรพวกนี้นะครับ ให้ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเนี่ยมันแต่งง่ายมากเลยนะครับ ตัวเนี้ย เพราะผมถอดมาหมดแล้วแหละ นะครับ มันแต่งง่ายมาก ชุดเกียร์ชุดอะไรต่างๆ แล้วก็ตัวนี้เป็นไนลอนนะครับ เราจะเห็นว่าวัสดุตัวนี้มันไม่ใช่ขาวนะครับ มันเป็นสีขุ่นๆ ชุดเกียร์ต่างๆ ก็เป็นไนลอน นี่เป็นระบบ Prime Max ที่บอกนะครับ ดึงสวิตช์แล้วก็เป็นระบบ Prime Max ที่ว่านะครับ ตรงนี้ โอ้โหมันทำมาดีอะครับ ตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าเฮ้ย แต่งได้อีกเยอะอะนี่ยังไม่รวมพานท้ายกับมือจับตรงนี้นะครับ มือจับตรงนี้มีอะไหล่ให้เปลี่ยนอีกนะครับ มีรูปหลายรูปแบบเลยนะครับ มีให้เปลี่ยน แล้วก็ตัวมอเตอร์เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นคอยาวนะครับ มีให้เปลี่ยนอีกเหมือนกันนะครับ คือมันทำง่ายนะครับผม นะฮะ นี่เราประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ นี่นะครับ ชุดนี้ใส่เข้าไปในท่อเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็กดลงมา แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ เราดึงออกมาก่อนนะครับ ดึงตรงนี้ออกมาก่อน เนี่ยดันเข้าไป ดึงสลักออกมาก่อน แล้วก็ปล่อย แค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็กดกลับเข้าไปเหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับ ผมบอกถอดวิธีท่อนหน้าออกนะครับ ถ้าท่อนหลังอ่ะก็คือกดตรงนี้ออกไป ปั๊ก แล้วมันก็จะสามารถถอดชุดเกียร์ออกมาได้ แล้วก็ตัวตรงนี้ท่อนตรงกลางถอดมาได้เหมือน Gen 9นะครับ ถ้าใครยังงงไปดูวิดีโอ Gen 9ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งสุดยอดมากๆเลยนะครับ คือมันพอๆกับ Gen 9 แต่ว่าลูกเล่นมันทำมาให้เสร็จเบ็ดเสร็จเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ใส่เข้าไปเฉยๆแค่นี้ กดลงไป เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ไปไขอีกด้านหนึ่ง แค่นี้เองครับผม ตัวนี้สูสีกับตัว HK416D ที่กำลังจะเอามานะครับ เร็วๆนี้นะครับ น่าจะได้เห็นโฉมกันนะครับสำหรับตัว HK416D ของแบรนด์ LDT นะครับ ซึ่ง มันก็จะถอดแบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดเกียร์ก็จะเป็นเหมือนเกน3 พวกนี้เป็นอะไหล่ร่วมกันนะครับ เฟืองอะไรต่างๆเนี่ยแม่งมาอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเฮ้ยมันว้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test FPS ให้ดูนะครับ ว่ามันยิงประมาณเท่าไหร่นะครับ รายละเอียดของแม็กนะครับเป็นไนลอนทั้งตัวเลยนะครับ กระสุนเจลนะครับใช้ขนาด 7-8 มิลนะครับ อย่างตัวเนี้ย magazine เนี่ยมันจะทำเป็นแผ่นแบบโอ้โหแบบแผ่นใหญ่มาเลย สวยๆนะครับตัวนี้เห็นไหมฮะ นี่ใส่กระสุนก็เปิดลงไปตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะเห็นกระสุนตรงช่องนี้นะเห็นเป็นช่องกระสุนเลยนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ตรงนี้เก๋เลยนะฮะ ดึงครับผม โอ้ แผ่นหลุดเลยนะครับ โอ้แรงนะฮะเป้าเนี่ยสีขึ้นเลยนะครับยิงไป โอ้240กว่า นี่249เท่ากันเป๊ะเลยนะครับนัดที่2 247 238 244 247 249 244 249 24 เกือบ25ครับจะลองมา full auto ดูนะครับเปลี่ยน นี่ โอ้ เป้าขาดว่ะ <laughs> ทะลุเลยนะครับมันแรงเกินไปนะฮะก็เฉลี่ยเลยแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับก็คือมันจะอยู่ประมาณผมว่านะเฉลี่ยนะอยู่ประมาณ24บวกๆนะครับถ้าที่เห็นเนี่ยเห็นป่ะมันจะ24ซะเยอะนะครับ เนี่ยนะฮะ เราจะเห็นเลขแบบ24ซะเยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณเนี้ย24ยิงนัดเดียวก็จะเป็นประมาณว่า24บ่อยมากนะครับถือว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยครับ แรงนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรแล้วนะยังไม่ได้ปรับแต่งนี่มาเดิมๆมาจากโรงงานถ้าใส่สปริงสัก 1.3 ผมว่าพวกเนี้ยใส่สปริงประมาณสัก 1.3 เพิ่มเข้าไปนะ ก็จะอยู่ประมาณสัก300แล้วแหละนะประมาณสัก300แล้วแหละนะครับเพราะว่าแรงดันอะไรในกระบอกสูบเท่าที่ลองตรวจดูนะครับถือว่าเอ้ยมันทำออกมาได้ค่อนข้างดีประมาณนึงเลยนะโอ้โหแบบแล้วน้ำหนักแม่งได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะลองชั่งให้ดูนะครับว่ามันหนักเท่าไหร่นะครับประมาณ 1.7 กิโลนะครับถือว่าหนักค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ความแรงนะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้ราคาเนี่ยแม่งโคตรแพงเลยนะครับคือตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวเจนที่แพงที่สุดของตระกูลจินจิแหละเพราะว่าจินจิมันทำมาแบรนด์เดียวผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็น แบรนด์เดียวกับจิงหมิงนะเพราะแม่งใช้แม็กร่วมกันนะครับผมลองแล้วนะครับเอาแม็ก Gen 9มาใส่มันก็ยิงได้เอาแม็กของมันไปใส่ Gen 9ของ ACR มาใส่ผมว่ามันมาชุดเดียวกันเพราะมันถอดคล้ายๆกันเลยนะมันถอดสไลด์อะไรพวกนี้เหมือนกันเลยพวกชุดล่างชุดอะไรเนี่ยคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมีบางส่วนที่เป็นโลหะมีชุดตัวข้างในที่มันจะต่างกันนิดนึงเพราะว่าชุดข้างในตัวนี้นะครับ ข้างในตัวนี้นะครับชุดเกียร์มันเป็นลูกปืนมาให้แล้วนะครับคือตัวชุดเฟืองข้างในอ่ะมันจะเป็นลูกปืนมาให้เบ็ดเสร็จเลยคือไม่ต้องไปซื้อครับกำลังถนัดมืออ่ะมันน้ำหนักกำลังดีนะครับอันนี้ต้องอวยเลยนะครับ <laughs> โอ้โหแบบสุดยอดจริงๆตัวนี้นะมี2สีนะครับมี2ตัวเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์หลักได้นะครับหรือใน Shopee ก็ได้นะครับส่วนใหญ่ผมจะอัพเว็บไซต์หลักเทพช็อปมากกว่านะครับเดี๋ยวค่อยทยอยไปอัพส่วนใน Lazada เนี่ยไม่ค่อยได้อัพนะครับเพราะว่าสินค้าโดนแบนบ่อยมากนะครับร้านก็โดนแบนด้วยนะครับแม่งแบนจริงๆนะครับผมอ่ะยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายนะครับไว้ที่ก๊อก18 กับ Desert Eagle นะครับผมโอ้โหแบบเนี่ยตัวเนี้ย Desert Eagle แม่งใหญ่มากนะเมื่อเทียบกับก๊อกนะครับโอ้โหค่อนข้างใหญ่เลยนะครับตัวนี้น่าจะเป็นอัตราส่วน1:1นะครับมีสวิตช์เปิดตรงนี้นะครับแล้วมีระบบ blowback ด้วยนะเนี่ย มีแต่ยิง full auto อย่างเดียวนะครับ ส่วนจะยิงทีละนัดก็คือกดเนี่ยครับ ยิงทีละนัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ full auto มันไม่มีให้กดนะครับ ตัวนี้ลูกเล่น ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนโลหะนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยเหมือนโลหะเลย เพราะว่ามันหนักๆอยู่นะครับ แล้วก็แข็งๆนะครับ เงาๆ ระบบโหลดลูกเป็นจาก magazine โคเทตัวนี้นะครับ ไม่มีระบบ feed ลูกนะครับ ก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นก๊อกตัวนี้นะครับ นี่เป็นวัสดุไนลอนเหมือนกับตัวเนี้ยนะครับ เหมือนกับ Desert Eagle เหมือนกันเลยเป็นวัสดุไนลอนนะครับ แล้วก็ตัวมันเนี่ยเห็นไหมครับ มันไม่มีรอยต่อเลยนะครับ ตัวสไลด์ชักนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยถอดสไลด์ได้โดยเหมือนบีบีกัน ก็คือตอกตัวนี้ออกไป แล้วก็สามารถถอดสไลด์ได้นะครับ ตัวนี้นี่มีหลายระบบ กดตรงนี้นะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ มีระบบ semi นะครับ นี่มี blowback เหมือนกันนะครับ แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็มีระบบเรียกกระสุนจาก magazine โดยการกดตรงนี้ค้างไว้ นะครับ มันจะปั่นลูกกระสุนจาก magazine เพราะว่า magazine เนี่ยเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ แต่ Desert Eagle ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีระบบ Full Auto กด 1 ครั้ง จะเป็น Full Auto นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่มีชุดแต่งเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเอามารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ